สวัสดีค่ะทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในตอนบ่ายๆของวันนี้นะคะ วันนี้ยังอยู่ที่วัด หลังจากเพลเรียบร้อยแล้ว ไปหยดน้ำกรดมาแล้ว เตรียมตัวออกไปดำนาแล้ว ตอนนี้คือมาแวะดูพระท่านกำลังทำงานอยู่นะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าตีเป๋นะคะอันนี้นะ บ้านเราเรียกเป๋ <laughs> เหลืองๆนะพระนะคะ อันแดงๆนี่นะไม่แม่นพระได้ เนี่ยอันนี้เรียกเปนะคะนี่ เราต้องซื้อ อยู่ใกล้ไม่ได้ อันนี้อันนี้คือไม้เปรนะคะ ดูความยาว กี่เมตรเนี่ยนี่โน่นจนสุดโน่น น่าจะ สิบ น่าจะประมาณสิบแปดเมตร ความยาวแต่ละท่อนนี่คือหกเมตร สามท่อนก็ หนึ่ง สอง สาม เอาสี่ อันนี้พระอาจารย์นะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะกว่าจะเป็นศาลาหนึ่งหลัง และไม่ใช่ศาลาเล็กๆนะคะนี่นะ หันมาทางนี้คือมืด <laughs> หันมาทางนี้ทำไมมืด เดี๋ยวเราจะไปดำนานะคะนี่ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สาธุ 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 สวัสดีค่ะ